ก่อนที่ท่านจะนำเอาสมุนไพรไปใช้นะคะ ก็ควรจะศึกษาถึงสรรพคุณนะคะ ถึงโทษและประโยชน์ให้ชัดเจนก่อน ถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรแผนไทยก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาก็พามารู้จักกับขมิ้นขาวนะคะ ซึ่งเรามองเป็นผักไปนะคะ จนกระทั่งบางครั้งเราลืมไปว่าเขาก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ขมิ้นขาวหรือบางที่ก็จะเรียกว่าว่านขมิ้นขาว หรือว่าว่านม่วงนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหง้าเหมือนกันกับขมิ้นชันนะคะ เหง้าและรากของขมิ้นขาวจะมีกลิ่นหอมนะ จัดอยู่ในสกุลเดียวกันกับขมิ้นชันนะคะ หัวจะเป็นแง่งนะคะ ภายในจะมีสีขาวนะ ตรงบริเวณแกนกลางนะ จะมีสีเหลืองอ่อนๆ เกือบจะขาวนะ เหง้าจะแตกสาขาออกมากมาย ลำต้นสูงประมาณ 40-80 เซนติเมตร ส่วนดอกก็จะออกเป็นช่อ ก้านช่อเนี่ยจะยาว แทงจากเหง้าใต้ดินขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะออกดอกในช่วงฤดูฝนนะคะ อันนี้ก็คือดอกของเขานะคะ สวยงามมาก จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกกระเจียวนะคะสำหรับดอกขมิ้นขาว จะออกในช่วงฤดูฝนนะ พอปลายฝนมาเขาก็จะเริ่มแก่นะ แล้วก็จะค่อยๆโรยไปนะ ในขมิ้นขาวจะประกอบไปด้วยธาตุโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต เส้นใยอาหาร ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน B1 วิตามิน B2 ไนอาซีน วิตามินซี และธาตุสารเคอร์คูมินนะคะ อันนี้เป็นสารจำพวกหนึ่งที่อยู่ในขมิ้นขาวนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ เหง้าอ่อนของขมิ้นขาวจะมีกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยนะคะ ถ้าหากว่าเรากินสดๆแกล้มกับอาหาร หรือว่าจิ้มน้ำพริก หรือว่านำเอาเหง้าอ่อนนี่ไปต้มเป็นชาดื่ม ก็จะแก้แน่นท้องเนื่องจากอาหารไม่ย่อยนะคะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้ดีนะคะ นอกจากนั้นยังลดอาการจุกเสียดแน่นท้องเนื่องจากกรดเกินในกระเพาะอาหาร หรือว่าอาหารไม่ย่อย สำหรับสารเคอร์คูมินในขมิ้นขาวก็จะมีฤทธิ์รักษาแผลในลำไส้นะคะ ช่วยระงับอาการติดเชื้อหนองได้ดีอีกด้วยนะ ส่วนกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ของขมิ้นขาวจะเป็นน้ำมันระเหยเนี่ยจะช่วยให้สดชื่น แก้วิงเวียนคลื่นเหียน และบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะ ช่วยเจริญอาหาร ถ้านำเหง้าขมิ้นขาวตากแห้งแล้วก็นำมาต้มน้ำอาบ หรือว่านำเหง้าสดมาตำพอก ก็จะช่วยรักษาโรคผิวหนังหรือว่าแผล ที่เป็นหนองได้นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยขับปัสสาวะนะคะ ขับน้ำนมแม่ลูกอ่อน สารเคอร์คูมิน และน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นขาวจะช่วยกระตุ้นนะคะการหลั่งน้ำดี ช่วยรักษานิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็ลดอาการอักเสบของบาดแผลได้ดีด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เมื่อเรารู้จักสรรพคุณของขมิ้นขาวแล้ว เราก็หันกลับมากินเหง้าของขมิ้นขาวเป็นผักนะคะ เพื่อที่จะเป็นยาต่อไปนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ